เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นโดนกลุ่มคนปริศนาตะโกนด่าถึงหน้าบ้านกลางดึก ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะเกิดเป็นประเด็นอยู่ตลอดเวลาสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวแดนใต้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือรัชนกสุวรรณเกต ที่ดังได้ไม่นานก็โดนดราม่าไม่ดูแลพ่อบังเกิดเกล้าเป็นหนี้แล้วไม่ยอมจ่ายคืน หรือแม้กระทั่งที่เด็กในค่ายนั้นทยอยลาออกกันเป็นแถว แต่ทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็สามารถลุกขึ้นมายืนได้อย่างสตรองได้ตลอดไม่ว่าจะเจอเรื่องราวดราม่าอะไรมากมายขนาดไหน และล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องราวนั้นจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อทางด้านแม่เกดคุณแม่ของเจนนี่ได้ออกมาโพสต์คลิปกลุ่มคนปริศนาขับรถมาตะโกนด่าหน้าบ้าน โดยทางด้านแม่เกดโพสต์คลิปพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าเมื่อช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีมีบุคคลที่ไม่ประสงค์ดีได้ด่าหน้าบ้านแต่โชคดีที่ในหมู่บ้านมีกล้องวงจรปิด ได้เห็นและได้ยินเสียงชัดมากให้ติดต่อกลับมาภายในพรุ่งนี้มิฉะนั้นจะดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งงานนี้ทางด้านตำรวจหนุ่มยิวฉัตรมงคลสมแก้วแฟนของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มาบุกรุกบ้านผู้อื่นในยามวิกาลแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะตัวเองหาตัวไม่ยากกล้องจับไว้ได้ทุกมุม